สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ The People Show นะ เราพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้เจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับ
ครับ
วันนี้วันเสาร์แบบสบายๆนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับก็ได้ตื่นแต่เช้าในช่วงวันเสาร์เพื่อมาเขาเรียกว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับโดยไม่ต้องรีบเร่งในการที่จะต้องไปทำงาน
ครับ อืม เออ เออชิลหน่อยใช่ไหม
ใช่ไหม ชิลหน่อยเออบางคนแต่ว่าบางคนเขาช่วงนี้ยังทำยังทำงานอยู่กับบ้านหรือนักศึกษานักเรียนเนี่ยยังเรียนออนไลน์อยู่กับบ้านก็ยังมีอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ เออแต่คนทำงานไม่ค่อย
เออ
work from home กันแล้วนะเอามาใช้ทำงานใช้ชีวิตกันค่อนข้างปกติแล้วนะ
ตอนนี้ใช่ไหม เออถูกต้องแต่ก็ต้องระมัดระวังกันเหมือนเดิม
เออ ใช่ครับ
นะครับนะ
ท่านผู้ชมฮะ วันนี้เปิดรายการมามีต้นไม้ตั้งอยู่กลางรายการเลย ไม่ใช่เอามาประดับเป็น prop นะครับ
เป็นแบบพวกไม้มงคลอะไรพวกนี้อะไรพวกนี้อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นี่เลยคุณเอกต้องจับตาแล้วก็ศึกษานะครับ
ทำไมครับ
ต้นนี้นะฮะ พืชกระท่อมกำลังจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศไทย
เอากระท่อมไม่ใช่แบบยาเสพติดอะไรอย่างนี้เหรอ
อ้าวเขาปลดแล้วไงปลดล็อกแล้ว
อ๋อปลดแล้วที่ผ่านมา
ใช่ พืชกระท่อมไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะส่งเสริมให้เกษตรกรหรือใครที่สนใจเนี่ยนะฮะได้ศึกษาแล้วก็ไปปลูกกันนะครับ
ครับ
นี่คือต้นกระท่อมที่เกิดจากการเสียบยอดอายุสี่
อืม
เดือนนะฮะ กระท่อมเนี่ยอ่ะผมให้ข้อมูลนิดหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีก้านเขียวก้านแดง แต่ที่นำมาในรายการในวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นพันธุ์ก้านแดง
อืม
ดูจากก้านครับ
ก้านแดงเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีก้าน
ใช่ใช่ เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นก้านแดงนะครับ
ครับ
เพราะปกติแล้วในบ้านเราเนี่ยกระท่อมมีหลายสายพันธุ์ แต่ที่วันนี้จะพูดถึงก้านแดงและนำมาโชว์เนี่ยเพราะว่าก้านแดงนี่ถือว่าเหมาะสุดนะฮะสำหรับการแปรรูปในระบบอุตสาหกรรม
อ
เหตุผลที่เรานำมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันวันนี้เนี่ยนะฮะก็อย่างที่ทราบกันว่ารัฐบาลเนี่ยเขาปลดล็อกแล้วนะฮะพืชกระท่อมออกจากพรบยาเสพติดมีผลตั้งแต่
ืม
ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนสามารถปลูกบริโภคกระท่อมตามวิถีชาวบ้านได้
อ่า
ซื้อขายใบกระท่อมก็ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
อันนี้ ไม่ผิดแล้วนะอืม
แต่
ยังไง
ถ้าเอาใบเอาพืชกระท่อมนะฮะไปผสมเติมแต่ง
อ๋อ
กับยาอื่นๆเป็นสูตรอื่นๆอันนี้ผิดกฎหมายอยู่นะฮะท่านผู้ชม
อ๋อถ้าผมจะเอาไปแล้วแบบเฮ้ยไปคิดสูตรของผมเองไปผสมอย่างอื่นแล้วก็แบบออกจำหน่ายอย่างนี้ไม่ได้เลย
มา ไม่ได้ไม่ได้ยังผิดกฎหมาย
เออ
นะฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะที่เรานำเสนอกัน ทีมงานของเราส่งน้องใยไหมมรกตนะฮะไปเป็นตัวแทนเพราะว่าที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะฮะมีการแถลงข่าวและการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า
อืม
เอ็ม โอ ยู ของ สี่ องค์กร
ครับ
โครงการนี้ครับท่านผู้ชมฮะโครงการปลูกกระท่อม หนึ่งล้านต้นใครที่กำลังสนใจรายละเอียดของการปลูกกระท่อมอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
ไปติดตามพร้อมกันพบกับน้องใยไหมเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะมาอยู่ที่หน้าบรรยากาศงานแถลงข่าวโครงการปลูกกระท่อมหนึ่งล้านต้นค่ะซึ่งงานนี้นะคะจะมีการร่วมกันทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหนึ่งสมาคมและสามบริษัทค่ะซึ่งรายละเอียดในงานจะเป็นยังไงบ้างเราไปชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวกันก่อนค่ะ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีของเกษตรกรไทยกับโครงการปลูกกระท่อม หนึ่ง ล้านต้น จาก สี่ องค์กรที่ตกลงร่วมมือทำ เอ็ม โอ ยู กันในครั้งนี้ ซึ่งได้แก่บริษัทยิ้มหวานอินเตอร์ฟู้ดจำกัด บริษัทไทยพลัสเทคโนโลยีจำกัด บริษัทเพื่อนกัน สองพันยี่สิบเอ็ด จำกัด รวมไปถึงสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่เพื่อการเรียนรู้และการค้าไทย โดยได้มีการจัดแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ โดยรายการ The People Show ของเราก็ได้รับเกียรติให้เข้าเป็นสักขีพยานในวันนั้นด้วยค่ะ
ตรงนี้ผมเชื่อว่า จะช่วยนะครับผลักดันให้เกษตรกร ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจ ผ่านพ้นปัญหาความยากจนไปได้สมบูรณ์แบบด้วยพืชกระท่อม future crop ตัวใหม่ของประเทศไทยครับ
ในการแปรรูปนะครับสินค้าจากกระท่อมนะครับผม
ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรและคนไทยก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราลองไปฟังที่มาที่ไปรวมถึงรายละเอียดแบบเจาะลึกของโครงการนี้จากทั้ง สี่ องค์กรที่ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กันในวันนี้ดีกว่านะคะ
คุณหนึ่งค่ะขออนุญาตถามนะคะว่าโครงการปลูกกระท่อมหนึ่งล้านต้นโครงการนี้มาได้ยังไงคะ
ครับผม ครับ ครับผม โครงการนี้นะครับเป็นโครงเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างภาคเอกชนนะครับแล้วก็สมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่นะครับเราร่วมกันเพื่อที่จะผลักดันให้เกษตรกรได้มีโอกาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้เข้าถึงในเรื่องของการปลูกพืชกระท่อม
อ่า
ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับเป็น
ค่ะ
future crop ตอนนี้ ทางรัฐบาลนะครับได้แก้ไขกฎหมายปลดล็อกพืชกระท่อมนะครับให้พ้นจากคำว่ายาเสพติดเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวจะผลักดันตั้งแต่เรื่องของการปลูก
ค่ะ
ถึงเรื่องของการแปรรูป รวมถึงการจำหน่ายในอนาคตนะครับวันนี้ ประเทศญี่ปุ่นนะครับได้จดสิทธิบัตรพืชกระท่อมเราเข้าไปอยู่ในสูตรยาของประเทศเขาแล้ว
อืม
นะครับเขานำเข้านะครับแต่ประเทศเขาไม่สามารถที่จะปลูกได้ เขาต้องนำเข้าจากประเทศมาเลเซียซึ่งตรงนี้เป็น นิมิตหมายอันดีมากนะครับที่ทางท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับได้ปลดล็อกพืชกระท่อมเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นโอกาสให้กับเกษตรกรได้เข้าถึงและสร้าง รายได้ให้เกิดจากการปลูกพืชกระท่อมครั้งนี้ด้วยครับผมครับ
ค่ะ แล้วอย่างกระท่อมตอนนี้นะคะที่ตัดสินใจว่าจะปลูกเนี่ยค่ะเกษตรกรกลุ่มแรกพื้นที่แรกจังหวัดแรกที่เล็งเอาไว้จะเป็นที่ไหนยังไงคะ
ครับ เริ่มจากนะครับปราจีนบุรีนะครับเพราะทางสมาคมอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จะกระจายเข้าไปสู่ภาคตะวันออกในภาคอีสานรวมทั้งภาคเหนือด้วยครับผม
ค่ะคุณสรศักดิ์คะอย่างตัวบริษัทณตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือที่จัดงานแถลงข่าวณที่นี้เนี่ยก็คือจะมีการผลิตที่นี่ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็โรงงานนี้จะเป็น
โมเดลในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกระท่อมอ่าฮะครับเพราะว่านโยบายนี้ขอเสริมของคุณหนึ่งนิดนึงนะว่าเราต้องการจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยทำเกษตรกรแบบยั่งยืนคือการปลูกกระท่อมเนี่ยมันมันปลูกทีเดียวแล้วก็อยู่จนชั่วชั่วหลานอ่ามันจะเป็นผลดีกับเกษตรกรคือมีรายได้เป็นผลดีกับ ประเทศชาติคือว่าสามารถส่งออกนำเงินเข้าประเทศได้แล้วก็เป็นผลดีกับโลกเพราะว่าโลกจะได้มีต้นไม้มีพื้นที่เขียวขึ้นอีก แล้วก็เราจะส่งเสริมให้โครงการเนี้ย ให้มันสำเร็จให้ได้เพราะเรามีเป้าหมายว่า เราจะทำจังหวัดปทุมธานีฮะให้เป็นเมืองหลวงแห่งกระท่อม
อืม
อ่าและโกโก้
อืม
อ่าที่เราจะทำนะ
ครับ
ร้านก้านี่คือคือร้านแรกนะอาจจะมีร้านสองร้านสามร้านสี่อ่าฮะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
และอย่างโรงงานนี้ค่ะนอกจากการแปรรูปกระท่อมแล้วนะคะเรามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์อย่างอื่นไหมคะ
ครับ ครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับที่นี่คือโรงงานที่แปรรูปผงโกโก้เป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้บริษัททองกนกเทรดนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะรับซื้อผลผลิตในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อเข้าป้อนลายผลิตลายนี้แหละครับลายนี้จะเป็นลายผลิตผงโกโก้นะครับลายผลิตเครื่องดื่มโกโก้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเตรียมรองรับเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็จะเป็นลายผลิตในเรื่องของการแปรรูปนะครับ พืชอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นกัญชาด้วยนะครับเป็นสารสกัดจากใบกัญชานะครับนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีสินค้าซึ่งเตรียมก็เรียกว่าเตรียมตลาดนะครับเตรียมทดลองตลาดอยู่เริ่มทำออกมาเพื่อลองชิมนะครับลองทดสอบกันอยู่นะครับในขั้นตอนนี้อยู่ด้วยเหมือนกันครับผม
ค่ะค่ะและอย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้นะคะว่าในอนาคตเนี่ยค่ะจะมีการส่งออกเนี่ยค่ะเรามีการควบคุมเรื่องของมาตรฐานในการส่งออกไงบ้างเพราะทราบมาว่าคือต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวด
ครับผม ครับครับ อย่างที่เกริ่นไปช่วงขั้นต้นนะครับว่าวันนี้ประเทศญี่ปุ่นจดสิทธิบัตรนะครับยาที่ใช้สารสกัดจากกระท่อมเป็นสิทธิบัตรประเทศเขาเลยเพราะฉะนั้น เราต้องเตรียมครับเราต้องเตรียมสารสกัดตัวนี้เพื่อที่จะเตรียมตัวส่งออกให้ทั้งญี่ปุ่นด้วยและทั้งอเมริกาทั้งอีกหลายๆประเทศในยุโรปด้วยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องดูแลตั้งแต่กระบวนการแรกคือกระบวนการต้นกล้าจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นนะครับเราทำต้นกล้าโกโก้เรามีประสบการณ์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่ทำต้นกล้ากระท่อมหนึ่งล้านต้นซึ่งเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่นะครับหนึ่งล้านต้นไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนะฮะ เราเตรียมตรงนี้ไว้สำหรับเป็นแปลงอินทรีย์เต็มรูปแบบทั้งระบบนะครับจะไม่ใช้สารเคมีเลย หลังจากที่บริษัท ยิ้มหวานอินเตอร์ฟู้ดผลิตต้นกล้าคุณภาพในระบบอินทรีย์ออกมาก็จะดำเนินการส่งต่อให้กับทางสมาคมนะครับผ่านบริษัทเพื่อนกันให้กับเกษตรกรได้มีโอกาสได้ปลูก หลังจากนั้นปุ๊บนะครับ บริษัทไทยพัฒน์นะครับจะเป็นคนรับหน้าที่ในเรื่องของการแปรรูปเพราะฉะนั้นวันนี้เราวางแผนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เราใช้กระบวนการการตลาดนำการผลิตเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าโครงการนี้จะล้นตลาดไหมจะเกิดปัญหาเรื่องอการรับซื้อไหมเราผ่านการคำนวณเรียบร้อยแล้วครับว่าวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรปลูกแล้วเราเตรียมตลาดไว้รองรับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
สองท่านด้วยค่ะ ขออนุญาตถามนะคะคุณสุรศักดิ์นะคะว่าอย่าง บริษัทเพื่อนกันนี่นะคะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มาดูแลส่วนไหนของโครงการ
ครับก็บริษัทเพื่อนกันนะฮะก็มีหน้าที่ รับ พันกล้าจาก บริษัทยิ้มหวาน
ค่ะ
นะฮะ ล้านต้น
ค่ะ
เพื่อ มาดูแล้วคัดคุณภาพ แล้วก็ส่งให้กับสมาคม ซึ่งสมาคมก็จะมี
อืม
สมาชิกของเขาอยู่ในเครือของเขาอยู่แล้วก็ เป็นแสนแสนคนนะฮะ
ค่ะ
ต้นกล้าที่จะไปถึงเกษตรมือเกษตรกรเนี่ยมามันต้องสมบูรณ์จริงๆจะชำรุดไม่ได้รับประกันนะฮะแล้วก็สามารถเอาไปผลิตและจำหน่ายได้อันนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีหน้าที่ดูแลสายพันธุ์ที่ ที่ทางอย.
ค่ะ
แล้วก็ ส่งต่อให้กับสมาคม
ค่ะ คุณสุเทพคะ อย่างเกษตรกรที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการอย่างเงี้ยค่ะ หลักเกณฑ์แรกๆพิจารณาอยู่ที่อะไรคะ
ครับในส่วนของสมาคมเนี่ย ทำหน้าที่ในส่วนของ ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเพราะว่าสมาคมเรามีประธานภาคมีประธานจังหวัด แล้วก็ดูแลเกษตรกรแล้วก็ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับเราจะมีการประชุมกันอีกนะเพื่อชี้แจงแนวทางต่างๆและมอบหมายให้กับตัวแทนจำหน่ายของเราจะมีอยู่สองรูปแบบคือเพาะจากเมล็ดนะครับความสูงก็อยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรขึ้นแล้วก็จากการเสียบยอดนะครับความสูงก็อยู่ที่สามสิบเซนติเมตรขึ้นซึ่งถ้าได้ตามเนี้ยบริษัทเพื่อนกันก็จะทำหน้าที่เนี้ยนะครับเพื่อ คิว ซี แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือทาง ทางบริษัทยิ้มหวานเนี่ยเขารับประกัน การเพาะปลูกเนี่ยหนึ่งเดือน นะครับหลังจากที่รับต้นกล้าไปแล้วหนึ่งเดือนถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคผ่านแต่ถ้าภายในหนึ่งเดือนมีปัญหาปุ๊บทางบริษัทยิ้มหวานก็จะส่งต้นมาเคลมให้จะทำให้ เกษตรกรเนี่ยได้ผลประโยชน์สูงสุดรวมถึงบริษัทต่างๆก็ได้ผลประโยชน์สูงสุดด้วย
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห คุณหน้าคุณตาคุณอาเป็นอย่างดีนะคุณอาค่ะ นอกจากบทบาทละครละครที่เราได้เห็นกันแล้วเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคุณอาเนี่ยก็ถือว่าแบบเหมือนเป็นตัวแทนของสมาคมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ความรู้สึกคุณอาค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมรู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พวกเกษตรกรและผู้ที่มีใจรักในการปลูกพืชนะครับได้มีงานซึ่งอาจจะเพิ่มรายได้ให้กับทุกท่านแล้วก็เกษตรกรซึ่งอาจจะเปลี่ยนทางเลือกใหม่โดยการมาปลูกพืชชนิดที่ทางสมาคมเราต้องการให้ท่านได้มีรายได้ขึ้นมา
ค่ะ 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 แล้วคุณอาอีกหนึ่งท่านล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่เข้ามา
ครับ ครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้ได้มาร่วมในการทำ เอ็ม โอ ยู
ค่ะ
ระหว่างสามบริษัทกับหนึ่งสมาคมนะครับก็ เป็นทางเลือกใหม่ครับของเราในนามสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่ ก็มีข้อขัดข้องเรายังมีฝ่าย เกษตรกรที่ให้คำแนะนำแล้วก็มีฝ่ายกฎหมายที่ดูแลดังนั้นวันนี้ให้เกษตรกรไว้ใจได้แล้วก็เราจะมี สินค้าที่ออกมาโดย เป็นนวัตกรรมใหม่ทั้งหมดนะฮะโดยมี สิ่งดีๆให้กับประชาชนคนไทยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณอาทั้งสองท่านมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมโครงการก็ลองติดต่อไปได้เลยนะคะ ตามข้อมูลที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้ และไหนๆก็บุกมาถึงโรงงานของบริษัทไทยพลัสกันแล้ว เดี๋ยวเย่ไหมจะขอเดินชมเครื่องจักรที่เขาบอกว่าพร้อมมากสำหรับการแปรรูปผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายชนิด ที่กำลังจะส่งเข้าสู่ตลาดให้เราได้เห็นกันในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นโรงเขาเรียกว่าโรงโมเดลต้นแบบด้วยนะครับตั้งแต่โกโก้ของทองกนกเทรดเนี่ยปีนี้นะครับปลายปีเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราจะเริ่มรับซื้อผลผลิตแล้วโรงนี้นะครับจะเข้ามาแปรรูปเรื่องของโกโก้เป็น product ก่อนนะครับตอนนี้กำลังเหลือแค่รอแบบของอย.ในเรื่องของการกั้นกั้นลายผลิตนะครับรวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการ ระบบด้วยนะครับอัตราการแปรรูปที่นี่ต่อวันนะครับทำผงโกโก้ได้ประมาณวันละตันเพราะฉะนั้นมันยังเป็นโมเดลเล็กอยู่นะครับ
อืม เออผมผมผมรู้ว่าคุณเอกยังไม่เคยลอง
คุณเด็ดเลยเหรอคุณจะแบบลองเลยเหรอ
เอ้าลองลอง ลอง
อุ้ยต้องไอ้นี่ต้อง
ภาคใต้เขากินกันอย่างนี้เออเออใช่ใช่อ่า
ต่างคนต่างอันนี้บอก <laughs> นี่
นี่นะฮะท่านผู้ชมใครที่สนใจอยากจะปลูกเนี่ยนะฮะ
เนี่ย
ก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยนะฮะสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่เพื่อการเรียนรู้และการค้าไทยผมฝากเบอร์ไว้อีกทีหนึ่งนะฮะศูนย์
อ่า
แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์
ครับ
คือปลูกนะฮะเขารับซื้อเลย
อืม
นะฮะใครที่มีพื้นที่หรือสนใจศึกษาโทรศัพท์ไปสอบถามได้
อืม
ลองชิม
เหรอ
ลองชิมเอาจริงๆ
เอาจริงอ่ะ
จริงๆเนี่ยเห็นคนใต้เขาบอกนะว่าต้องมีเกลือตามไปนิดนึง
เหรอ
เออเกลือตามเสร็จหรือไม่ก็พวกเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะตามเข้าไปหน่อย
อืม
<laughs> อย่างนี้เลย
อืมอืมอืม
เฮ้ยคึกหน่อยดิกินนี่มันคือพืชกระท่อมนะ
มันขมขมนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ขมขมนิดนึง
เฟื่อนๆอะไรเงี้ย
ลองสิลอง
เฟื่อนๆเหรอ
อืม
อืม อืมอืม
อ่ะ
อืมอืมฮะขมๆนิดนึง
จะขมขมนิดนึงนะแต่ก็ก็ถือว่าก็ทานได้
อืมอืมอืม โอ้โหผมว่าขมไม่นิดอะ แหมหลอกกันนี่นะ
แล้วแต่คนเปล่าเอออ่ะนะครับก็อย่างที่คุณเป้บอกฝากไว้แล้วกันนะครับโทรไปตามเบอร์ที่คุณเป้ได้ฝากไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อืม เอาไป อืม อืม